นี่เรามาอยู่กับ map อะไรครับคุณสตางค์
Map Roblox
เนี่ยมันก็ map Roblox อะ เอาละเอามาเอาชีวิตรอดในแพนะครับ ไปดูว่าพวกเราจะไปถึงไหน อย่างแรก
กี่วัน
ระวังตายนะระวังตายนะ
เอาชีวิตรอดกี่วัน
ดูพลังงานไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะตายนี่แหละซีรีส์เรา
จะตายแล้ว
ดูมีหลายซีรีส์จังเลยนะครับโดยเฉพาะคนสตางค์
เอา
เอาละสินค้าเรามีอะไรบ้างที่ค้าขาย
อยากกินอาหารอะมีอาหารไหม
เอาขึ้นตัวก่อน ครับงานฝีมือ
เอาขัดกิ่งไม้เฉย
โอเค ไหน นี่ผมขยายให้ อู้มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว อย่าลืมครับอาวุธนะไฟ
มีอะไรบ้างเนี่ย item เยอะแยะเลยเนี่ย
ขายไม้ฮะ
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ
อย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าเป็นไฟให้ได้นะ โอเค ผมไม่เคยเล่นนะครับผมไม่เคยเล่นผม0 วันนะครับคุณสตาร์ห1 วันนะ
อันนี้ไฟผมหรือไฟคุณ
ครับผมเพราะงั้นต้องหากินโซดา หรือโซดาป๊อปครับอย่าลืมคาวุธนะอย่าลืมคาวุธ
ผมขออาหารหน่อย ไหนอาหารอยู่ไหน ในดิน
อยู่สินค้าครับไม่รู้ทำไมนมกินไม่ได้นะ รอเช้ารอเช้า อุ้ยเป็ด ไม่ลงมา แอปเปิ้ลเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ เมื่อกี้นกมาจิกคุณอ่ะ
เห็นแอปเปิลละ
โอ้ยหลาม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 
ไหนโม่หรือเปล่าไม่เห็นมีตัว
หลาม หลาม
ไม่มีอาวุธอะ
นั่นนั่นนั่นตัวเล็กซะด้วยลูกหลามเหรอ เฮ้ย
ห้าวซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ห้าวซะด้วย
เออเออเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โอ้โอ้ผมยอมแล้วพี่ รอก่อนรอก่อนรอก่อน เฮ้ยว่ายเร็วนักเหรอ มาดิ เจ้าบ่ เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่
ตายแน่
เอาบ่ หลามก็หลามเลยเออ ประวัติศาสตร์ครับคนใช้ไม้สู้กับหลามแล้วชนะ หลามก็แค่ชื่อ
ชื่ออะไร ชื่ออาหาร
ถูกต้องอร่อยอร่อยเลย อะไรอ่ะ
มีเสื้อชูชีพด้วย
ก่อมีก่อด้วย พิมพ์เขียวอัปเกรดแล้ว
คุณชิโนะดูตรงนี้
อุ้ยดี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  ก่อเดี๋ยวค่อยรอเช้าก่อนก็ได้
มันน่าจะไม่ใช่เกาะมั้ง เฮ้ย
เอ้ยอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรเฮ้ย ติด
คุณชิโนะเอาขวานตีไม่ได้เอาขวานตีไม่ได้เอาขวานตีไม่ได้
อาวุธอาวุธ ไอ้โอ้โอ้โอ้ ยังไม่ไป อยากเป็นของกินใช่ไหมอยากเป็นของกินใช่ไหม
เออยังไม่ไปเออยังไม่ไปเหรอ
อยากเป็นของกินมากใช่ไหม เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ก็ไม่คิดนะว่าจะโหดขนาดนี้
อุ้ยให้73หน่อย
แค่สัตว์ตัวเล็กๆตัวน้อยๆอ่ะ
เออ อ๋อนี่ไงพอตกเสียงมันเป็นงี้ห้ามกดเกิน
เมื่อไหร่เจอเกาะเนาะ
เว้ย เราลองขึ้นดู
หืม
ใช้น้ำเอ้ย pickaxe ตีได้ไหม นี่สินะ pickaxe อุ้ยตีได้ช่วยตีหน่อย
หืม อะไรเฟกตีอะไร
ก้อนหินเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
จะพังตอนไหนก่อน
อะไร
เนี่ย
เฮ้ยมันลดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยถอยไปทำไม
จะไปคราฟ pickaxe
โอเค ไหนโอ้ย
อ่ะคุณคุยเลย อ้าวตก
ดีครับดีครับดีครับ
เฮ้ยไอหลามมา
ของอุ้ยอุ้ย
ไอหลามมา
ปืนใหญ่ เซ็ก ไม่มีของให้อ่ะ
มีอะไรบ้างอะ
เฮ้ยกระถางต้นไม้ค้าต้นหนึ่งเลย ค้าอะไรได้บ้าง
ทองปืนใหญ่
เร็วเร็วเร็วค้าไหนได้ค้ามาเลย
ครับไม่ได้
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปเลย
ไม่ทัน
เฮ้ยเนี่ยของเต็มเลยเนี่ย
หลามอยู่ข้างๆใจเย็นขยายแพ้ให้ก่อน
คุณชิโน่เจอกันผมไปกับคนคนนี้แล้วกัน
<laughs> มันหายแล้วคุณตกอยู่กับที่นะระวังหน้าระวังหน้า
ทีมเขียวโคตรเยอะ
เออ พลังงานหมด ไม่ได้การละ
เฮ้ยไอ้หลาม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 
พี่น้องเองก็โดนแล้วเก่งใช่ไหมเก่งเหรอเก่งเหรออุ้ย เอ้ย เก่งเหรอเก่งเหรอ อุ้ยหลามอีกตัวอุ้ยตัวใหญ่ อู้ อุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บมันเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยมีธนูด้วยมีกระสุนธนู มีเตาละมีเตาละมีที่กรองน้ำละคุณทำไหม ที่กรองน้ำ
แล้วแต่เลยคุณทำเลย
เนี่ยทำไหมเนี่ย
อุ้ย ข้ามวันมาแล้วนะอุ้ยก็
ลืมไปว่าทุกวัน
มีอุ้ยอุ้ย คุณเตรียมของให้พร้อมเลยทั้งไม้ทั้งอะไรทั้งขวาน pickaxe อะไรเอามาให้หมดเลย เดี๋ยวได้ขอดาบก่อนน่าจะอันตรายอันตราย
หุย คุณชิโนะผมได้ปลามา
จัดไป
เนี่ยผมอะไรไม่รู้เหมือนกันผมได้มาจากไหนไม่รู้ เอ้าเกาะหาย หรือเปล่า
ไปด้วยสิ ไปรอดไปรอดไปรอดไปเลย
หนึ่งเอาแอปเปิลขึ้นมือก่อนจะกิน
เดี๋ยวค่อยไปเอาข้างหน้านะ
กินให้หมดเลย
จัดไป ทำไมรู้สึกว่าว่ายน้ำอย่างเร็วกว่า
แต่เหนื่อยนะ
ถึงแล้ว เอ้ย เอ้ยมีซอมบี้
ฮะ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ใช้ขวานตัดไหมฮะใช้ pickaxe ขุดแต่ใช้ขวานฮะ อ่ะดูนะถือขวานตัดไม่ได้ อ๋อเป็นหิน
หิน
โอ้โห ทำทรงซะเหมือนต้นไม้เชียว
อุ้ยอาวุธ
มีอาวุธด้วยเหรอ
อันตรายอันตราย เอ้ย
เฮ้ยเนื้อคนกินไหม
มันจะเป็นเนื้อคนหรือเนื้อวัวเราดูกัน
เนื้อวัว
อุ้ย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 ใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งถอยก่อนถอยก่อน
เกิดอะไรขึ้น ลิงเหรอ
ดูเลือดตัวเองด้วยมันไม่ใช่คืนชีพได้ไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ
ลิงไปอะไรกับลิง
เอ้ย อู อย่าลืมกินโซดาป๊อปนะ
ป๊อปอะไร ป๊อปสยาม
โอ้ย แขน
แค่ลิงไม่ใช่ที่ลิงมาตีอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
แต่คุณตัดหินนะเดี๋ยวผมตัดต้นไม้เอง
คุณเรียกว่าตัด
ใช่ก็ตัดต้นไม้
คุณบอกว่าผมตัดหิน
<laughs> ขุดหินดิ ไม่เห็นไหม
ที่นี่ดูอันตรายนะ
ไม่อันตรายหรอก
ก็เห็นนี่ดูเหมือนจะเป็นที่น่ากลัวควรระมัดระวังไว้
มาดิ มาดิ หัวแตก หัวแตก ไปเลยไหม
มืดแล้วน่าจะอันตรายนะ
ฮะ
กลับก่อนไหม
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวลองขึ้นไปบนภูเขาไฟก่อนไหม
ลองดู อย่าตกนะ ตกไปอันนี้น่าจะรับประกันว่าตายแน่นอน รู้สึก เพิ่งเตือนไปหยกหยก
ไป
มืดมาก
มืดแล้ว
มืดมากมองไม่เห็นเลย
โอ้ยเจ็บด้วยตกจากที่สูงเจ็บนะ
ใช่ใช่โอ้โอ้โอ้
มีของอยู่ในที่กระดักไหม
ฮะ นี่อะไรเนี่ย
ที่ผมดักไว้
โอ้มีเก็บมาหมดแล้ว
เฮ้ยผมก็โอ้ขโมยโอ้
ใครขโมยครับผมไม่ได้ขโมย
โคตรขี้ขโมยอ่ะ
ผมแค่ขโมย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตามคนตามคนตาม
อะไร
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง อะไรเนี่ย
เนื้อสเต็กผม
<laughs> อันนี้ของเนื้อคุณมีอะไรมาใส่ไหมกระถางต้นไม้เนี่ย
ไม่มี ผมว่าต้องวางไว้รอบเรือว่ะไอของพวกเนี้ย ไอที่จับ
amethyst ผมมี amethyst ผมมี amethyst
ไปเรื่อยดิ
มีเหล็กดิบทิ้ง ถูกใช่ไหม โอเคถูกถูก อ๋อคือต้องทิ้งสายอ๋อ
มีไหมมีไหม
Amazing Thailand อะไร
คุณลองไปดูที่ครับที่กองน้ำดิ
ตรงน้ำ ไป
ไอ้หลามไอ้หลาม ไอ้หลาม
เฮ้ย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 
ที่บ้านไม่สั่งที่บ้านไม่สั่งสอนเนาะ ที่บ้านไม่สั่งสอนเนาะเฮ้ยมันอยู่ใต้เรือมันอยู่ใต้เรือผมลงไปไม่ได้
โอ้ผมเหนื่อย <laughs>
เอา
โอ้โซดาป๊อป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะบอกว่าเด็กผมหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ผมครับเหล็กได้แค่เดียวอ่ะ <laughs> เอาดี
เอ้ยได้ปลา
เฮ้ยดีใจ
โอ้โห เนื้อปลาฉลาม อ๋อ
นี่คุณตกได้ปลาฉลามเหรอ
ไอ้นี่ มีผมมีเหล็กดิ13อันอะ ก็ไม่ได้อีก
คุณมีพิมพ์เขียวกี่
มี5อัน
ผมต้องการสัก12อัน
แอบเนียนเลยนะแอบเนียนเลยนะเฮ้ยขอลูกธนูหน่อยนะ
ต้นไม้นี่ทำอะไรได้อะอ๋อเก็บอ๋ออะ มันคือเอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีมันออกผลมันออกผล
มันเก็บอะไรได้
มันออกผล มันออกผล
เฮ้ย
เออ
มึนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นไถอย่างงี้เลยบ่เล่นไถอย่างงี้เลยบ่
มึนเหรอ
ไถเลยบ่เฮ้ยเรา รีบกลับไป
เฮ้ยเจอคนแปลกๆเฮ้ยเจอคนแปลกๆหลอกเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับเลยดิ
เสาไม้นี่คืออะไรอะ
ไม่อยากเอาไปสร้างบ้าน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ว่าแต่ทิ้งในเด็บยังไงอะทิ้งเลยเหรอ
ใช่ทิ้งไง มีกล่องเก็บไหม โอ้คุณอย่าทำลายนะ
ค้อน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 
อ๋อ ชิบหายชิบหายเหนื่อย ตีสถังเฉียว
ผมว่าจะไปตัดต้นไม้
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปล่าสัตว์ดีกว่า
ไอ้หน้าลิง
อย่าได้ธนู
ป่ะแล้วมันเดี่ยวเดี่ยวกันเอ้ย ลิงวะเอ้ย พวกกันบ่พวกกันเหรอ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดหนีกระโดดเป็นลิงเลย
อุ้ย ทุกคนดูการรักษาผมนะ โอ้โห
โหโคตรเท่อะเฟี้ยวฟ้าวเลย
เฉียงนิดเดียว
อะไร
มาดิ นี่ผมที่เสือ
มี skeleton อะ
เอ้ยเนื้อวัวนี่ว่ะ
ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะครับ
พี่ทุกคนช่วยด้วย
วัวปีนต้นไม้นะครับคุณได้เห็นแล้วครับครั้งแรกในที่นี่
เฮ้ยชิบหายชิบหาย
นี่ วัวลอยได้ปีนต้นไม้
เฮ้ยทุกคนชิโร่จะตาย
อะไร
ทิ้งอะไรไม่ได้เนี่ยเก็บของอะไรไม่ได้เลย
โดน
ยอมทิ้งดาบก็ได้วะ
skeleton ตีทีเดียว
ทิ้งดาบก็ได้ นี่จะตายจะตายจะตายตาย
เอาบ่ เอาบ่อย่าตายอย่าตายอย่าตายเหนื่อย ตายบ่ ผมไม่รู้ว่าคืนชีพไงนะ
ไม่รู้ตายเลย นั่นนะ ทิ้งดาบผมทิ้งดาบไปเพื่อจะกินโซดา
ในคนเนาะ
ตายแล้ว
หาศพก่อน
เดี๋ยวรู้วิธีกลับคืนชีพไหม
คือ
นั่นนั่นคือนั่นนั่นเรียบร้อย กินสิกินนะ
เฮ้ย
กระโดดไม่ได้เฉยเข็ดเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าตกน้ำแล้วมันเลือดมันลดด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย ผมเพิ่งพูดเอง เหนื่อยจะตายนานชิบหายชิบหายเหนื่อยเฮ้ยเมื่อไหร่จะเช้าคืนนี้เป็นคืนที่แย่ที่สุด อะไรเกิดอะไรขึ้นที่เกาะ ชิบหายพลังงานหมด เออลาก่อยประเทศไทย
เอา
พลังงานหมด
ฟรีไม่ได้นะ
ไม่มีของกินได้เลย ฮะ ผมทำอะไรผมความสำเร็จเฉยเอ้า โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็
จบเพียงเท่านี้
จบใน EP แรกครับ
เย้ ตายแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ